สวัสดีครับ พบกับช่อง YouTube บ่าวอีสานไกลถิ่น เข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้บ่าวอีสานไกลถิ่นด้วยนะครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเนาะครับ มื้อนี้บ่าวอีสานไกลถิ่นก็สิมารีวิวเนาะครับ เครื่องชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ฟื้นฟูแบตเตอรี่นะครับ ที่บ่าวอีสานรีวิวครั้งก่อนนะครับ คลิปก่อนนะครับ เอาการใช้งานจริงนะครับ มาให้รับชมนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนะครับ ของบ่าวอีสานไกลถิ่นทำคลิปครั้งต่อๆไปด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับ บ่าวอีสานก็ได้ทำการเสียบนะครับ เสียบชาร์จนะครับ แล้วก็กดโหมดฟื้นฟูแบตเตอรี่นะครับ รอติดตามดูนะครับว่าเวลาผ่านไปจะใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ต้องรอดูนะครับ รอให้เครื่องทำงานก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปสามชั่วโมงแล้วนะครับ เริ่มมีฟองอากาศขึ้นมานะครับ ถ้ามีฟองอากาศขึ้นมานะครับ ก็แสดงว่าเครื่องชาร์จใช้งานได้จริงนะครับ ก็ราคาไม่แพงนะครับ บ่าวอีสานสั่งมาในอินเทอร์เน็ตนะครับ ราคา สองร้อยสามสิบสอง บาทนะครับ ก็ราคานี้ก็น่าใช้นะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ ราคาถูกนะครับ แต่ใช้งานได้จริงนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวอีสานต้องขอตัวลาก่อนนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บ่าวอีสานไกลถิ่นด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ